สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม East Wood Carnival นะครับผม เกมนี้มาแบบเงียบๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลย คุณพยายามจะสำรวจ เอ่อ งานที่ร้างนะครับผม อ้าว อ่านไม่ทัน มาถึงคือเริ่มเลยครับผม สไตล์ภาพครับผมก็จะเป็นเกมแบบแนวอย่างนี้ครับผม เรโทรเก่าๆ โอเค ตอนนี้เหมือนเรามันจะมาที่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งหรือเปล่า ไม่รู้ครับ ภาพจะดูยากนิดนึงนะคนดู <laughs> เราเข้ามาแล้วครับ เหมือนเรามาสำรวจ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว หัวคุณเจ็บ Mission get up โอเค เราโผล่มาที่ไหนไม่รู้แล้วก็มีมันเป็น หลุมศพเลย เฮ้ย เราเหมือน เรา <laughs> เราทำอะไรของเราเนี่ย เออ safe zone เหรอ ไม่ใช่ เราโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้ครับ มันจะเป็นเขาวงกตด้วย เราวิ่งไม่ได้นะ มีประตูแดง เข้าไปไม่ได้ครับ แล้วเราต้องไปดูที่ไหนต่อ ไปข้างหน้าต่อเหรอ ไปไม่ได้ครับ ติดครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านี้ มันจะเข้าไปได้ โอเค มันเข้ามาเป็นบ้าน อันหนึ่ง แล้วก็มีอะไรแดงๆ ไม่รู้ ไป เข้าไป ไม่โดนอะไรใช่ไหม อุ๊ย ทำไมทางมันยาวจัง โอเค ออกมาครับ ทะลุมาฝั่งนี้ครับ ตอนนี้คือเราอยู่ที่ไหน เราก็ไม่รู้นะครับผม แล้วเคยคน ไม่รู้เป็นคนหรือเปล่าครับ ในชุดคลุมสีขาวนะครับ มันจะทำอะไรเราก็ไม่รู้ ทำไมมันถึงทำแบบนี้ เราก็ไม่รู้ ประตูเปิดไม่ได้ โอเค เราต้องไปไหนต่อแล้วเนี่ย <laughs> คือเกมไม่ได้บอกเลยนะครับผม คือต้อง เราต้องทำอะไรต่อบ้าง เราคือไม่รู้เลย เดินไปเรื่อยอย่างเดียวเลย กดไม่ได้นะเมื่อกี้ ผมก็เลยจะไปหาทางอื่นดูอีกรอบหนึ่ง มันจะมีฝั่งหนึ่งของตรงนี้ครับ แต่ว่าขึ้นได้ <coughs> ขึ้นไปได้แล้ว เราขึ้นไม่ได้แล้ว เพราะงั้นน่าจะต้อง ไปเปิดเมื่อกี้แหละครับ เพราะว่า เฮ้ย ได้แล้ว มาแล้ว โอเค เรามาแล้วครับ ข้างล่างมันจะมีบางอย่างครับ เป็นป้ายใหญ่ๆ ขอต้อนรับสู่ Eastwood Carnival งาน Eastwood อะไรสักอย่าง แล้วเราไปทางไหนได้บ้าง กำลัง loading ครับ เฮ้ย มาแล้วฮะ เป็นลานกว้างนะครับ เหมือนเป็นงาน โอ้ เป็นงาน Carnival นะครับผม งานสวนสนุกหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วตอนนี้คือเราต้องไปไหนต่อ มีซุ้มเต็มเลยนะ แต่ว่าไม่มีใครเลย มีแค่เรากับทางมืดๆ ทีนี้เราจะ เราลองตรงไปข้างหน้าดูนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อย ไม่ค่อยแน่ใจว่าแถวนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า <laughs> ข้างหน้ามันจะมีห้องอะไรไม่รู้ครับ มีไฟติดอยู่ แล้วก็มีหลุม อุ๊ย โอ้โห อย่างรวดเร็ว เราทะลุเข้าไปในตึกนี้ครับ เอาบรรยากาศเปลี่ยนเฉยเลย ตกแต่งด้วยระวีนแล้วก็มีโอ้อะไรก็ไม่รู้ อู้นอนแองแมงอยู่ อุ๊ย ตายละ มันเห็นผมละ ผมกำลังจะซวยแล้วหรือเปล่า โอเค ประตูล็อกอยู่ เราต้องหาคันโยกนะครับผม คันโยกเหรอ ตกกระจายหมดเลย เป็น โอ้ย ถึงเป็น ถึงมันจะเป็นภาพนี้แต่มันก็ ก็น่ากลัวอยู่นะ <laughs> มันน่ากลัวแบบแปลกๆ อะไรอะ เสียงอะไร อย่า อุ้ย แคบจัง อย่า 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 เราโผล่มาที่ไหนทีนี้ เราทะลุมาห้องไหนแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เฮ้ย เรามาจากข้างบนใช่ไหม โอเค เราต้องมุดต่อ อุ้ย อุ้ย มีเสียงทางขวา แล้วเรามา เราสงสัย อุ้ย มันกำลัง อื้อหือกำลังซอยจู้แซ่บๆ ไปละ ไม่ยุ่ง เราไม่ยุ่งกัน แย่ละ เรามา ทำไมเราต้องมาทำอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ย หาคันโยกเหรอ ข้างหน้า ข้างหน้ามีบางอย่างครับ อุ้ย ตกใจหุ่น ไรกา ไปไม่ได้ครับติด อาจจะมึนๆหัวนะทุกคน ผมก็มึนเหมือนกัน มาหาทางไปต่ออีกนะ โอเค อ้าว <laughs> คันโยกอยู่ไหน อันนี้เหรอคันโยก หน้าตาเหมือนคันโยกเลย เอ่อ บรรยากาศเกมคือเงียบนะ เฮ้ย อ๋อ หุ่น โอเค ทางนี้แหละ สวัสดีครับ ก็คือ มีศพมากมายเต็มไปหมด แล้วเราจะมาทำไมเนี่ย เฮ้ย มีไฟฉาย เฮ้ย ติด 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 อ๋อ มีห้อง แต่เราไปไม่ได้ครับ โอ้ย ตกใจหมด แล้วเรามาที่นี่ทำไมวะเนี่ย เรามาหาคันโยกไม่ใช่เออ คันโยกอยู่ไหนวะ ไหนเลย คันโยก คันโยก เฮ้ย ทะลุมา เราเดินมั่วๆมาครับ แล้วเรามาถูกทางได้ไงเราก็ไม่รู้ แบบงงๆ เดินมามั่วๆแต่มาถูก โอเค เหมือนเราจะเจอแล้วครับคันโยก แล้วมันอยู่ตรงนี้คันโยก หากลับโดนแน่เลย ทำไมไปไม่ได้ทำไมตอนมามาได้ โยกแล้ว ตรงไปข้างหน้าไม่ใช่ทางนี้ออกขวาข้างหน้าโอเค ถูกต้องทีนี้กลับทางเดิมครับ เราต้องกลับทางเดิม เฮ้ย ไปไงวะเนี่ย เออ มอง <laughs> มองยากมากเลยทุกคน ผมพยายาม หาทางไปต่อแบบ ไม่ให้มึนนะครับ แต่ต้องขอโทษจริงๆข้าพามึน โอเคสำรวจต่อ ในเกมมุดกลับมุดกลับนี่นี่ใช่ใช่ใช่ ออกขวาไป แล้วก็เออถ้าเราจะขึ้นไปข้างบนยังไง ก็โดดได้อยู่เราโดดได้ แต่เราปีนไม่ <laughs> เราปีนไม่ได้อยู่ดี คืออะไรไงห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ เอ๊ะ เดินไปหามันเหรอ ก็ไม่ใช่ มันกำลังซอยจู้เลยอะ ห้องนี้ก็ไม่ใช่แล้วเราต้องไปไหนอะทุกคนเข้าห้องนี้ไม่ใช่อะ ฝั่งนี้เหรอเออน่าจะใช่น่าจะใช่ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูประตูนั้นนะครับข้างหน้าเรา เอ้าติด โอเค <laughs> ห้องเฮ้ยนี่ไงไม่ใช่ว่าทางเปิด ไม่ใช่ครับไม่ใช่ประตูนี้เอาแล้วประตูไหนแล้วทีนี้ แล้วผมจะกลับไปที่เดิมยังไงอ่ะมันบอกให้เอาดึงคันโยกผมก็ดึงแล้ว แต่ว่าทีนี้ผมไม่รู้คันโยกมันคือคันโยกของอะไร นั่นแหละคำถามที่ยังค้างคาในใจ โอ้นี่ไง ตอนแรกมันไม่มี โอเคเรามาแล้วครับแล้วก็เหมือนจะ เป็นห้องวิ่ง อือหือ ขอข้ามนะ คันโยกดึงไม่ได้ ต้องไปต่อเหรอ เออ ต้องหาคันโยกสองที่ เอาก็ก็ก็โยกไปแล้วไงไม่ใช่เหรอ อันอันแรกมันไม่ใช่เหรอคันโยก เอา เดี๋ยวนะ ถ้าเราเดินคันโยกนี้แล้วใช่ไหมแล้วเราจะไป เรามีที่ที่ยังไม่สำรวจอยู่เหรอ หรือว่าจะเป็นห้องนั้นครับน่าจะเป็นห้อง ที่เราไปได้ตอนแรก เราไปดูย้อนกลับไปดูกัน อุ้ย ตกใจ นี่หรือเปล่า เนี่ยผมคันยกโยกคันโยกไปแล้ว น่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวสิ ก็ไม่มีอะไรนะ รถขึ้นได้แล้วเหรอ ก็ยัง เฮ้ย ขึ้นได้แล้ววะ เฮ้ย รถไฟเหาะ มาแล้วครับ เฮ้ย อ้าว มาพาเรามาที่ไหนเนี่ย อุ้ย เอ่อ งาน Carnival ถูกปิดตัวลงนะครับผม มี มีศพเจ็ดรายนะครับผมอยู่ในพื้นที่ของงานนะครับผม ซึ่งงานก็ต้องปิดตัวลงไป เนื่องจากว่ามีการตายที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับผม แล้วก็งานเนี่ยก็ได้เปิดใหม่อีกครั้งในเดือนต่อมานะครับผม อ่า แล้วทีนี้ก็ต้องปิดตัวลงถาวรนะครับผม เพราะว่า มีคนตายเพิ่มขึ้นอีกสามคนนะครับผม เอ่อ คำสาปการตายนี้ก็ คือเนี่ยนะ สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยก็คือเกิดจากความผิดพลาดของเครื่องเล่นนะครับผม แล้วก็แต่ว่าพบศพเพียงแค่สองในสามศพเท่านั้น แล้วก็ไอ้ตรงแปะเนี่ย Who are you looking for แกกำลังตามหาใครอยู่ อ้าวชิบหายแล้วนั่นน่ะสิ แล้วเรามาตามหาใครแล้วประตูเปิดแล้วครับ ไปกันต่อทุกคน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันแน่ ทำไมมีซาว เฮ้ย ทำไมมีซาวว้าว โอเค กลับมาใหม่อีกรอบ เราวิ่งไปไหนทีนี้ อ่าเหมือนเดิมออกขวาทีนี้ เราลองออกขวาด้วยครับ ออกซ้าย ไปไหนดี ซ้าย โอเค โอ้ยโอ้ยทำไมห้องเป็นงี้ ได้โยได้โย ยังไปต่อได้โย ข้างหน้าไปทางบันไดขึ้นปั๊บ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  ไปกันต่อไปกันต่อ ขวาเลยซ้าย ขวาแล้วกัน เอาชิบหายแล้วขวาตัน จุกครับจุกว้าว ว้า โอเค โอเค ซ้าย ไปวิ่งตรงยาวทุกคน ออกขวา แล้วก็ตรง ชิบหาย เฮ้ย มันวิ่งเร็วกว่าเราอ่ะ แล้วเราไม่มีปุ่มวิ่งอ่ะโตเอ้ย ออกไปครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้ แล้วก็ตรงไป มันวิ่งตามตูดเรามาติดๆเลย เราทำได้แค่วิ่ง วิ่งต่อไป ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย ท่องไว้ ท่องไว้ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปได้ไกล ซ้ายนี้ครับ ซ้ายนี้ แล้วก็มีทางแคบๆเอ้ยซิกแซกขวา อ้อขวานี้ขวานี้ <laughs> เอาไม่ใช่ออกซ้ายอ้าว โอเคบายผมน่าจะติดตรงนี้สักพักเนี่ย <laughs> เกยจำกันจำกัน ไปทางไหนวะลืมละผมลืมทางแล้วทุกคน <laughs> จะไปต่อไงดีวะเนี่ย ลืมทางว่ะ เว้ยนะ ออกซ้ายอะจำได้ว่าล่าสุดคือออกซ้ายแล้วก็ไอ้ตรงข้างหน้าเนี้ยผมจำไม่ได้ มันเราจะออกขวาปะ ไม่แน่ใจ ออกซ้ายข้างหน้านี้ครับแต่ว่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยผมผมจำไม่ได้อะ ผมรู้แค่ว่าต้องไป โอเค ลงนี้ไม่ใช่สิ ตันปะที่เดิมนี่หว่าอ้าวที่เดิม โอเค โอเคโอเคออกขวา รู้แล้วซ้ายเสร็จแล้วก็ขวาต่อ บ้าเอ้ย วนลูป ไปครับเราไปแบบตึงๆ ไปแบบหน้าตึงๆ ไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้วชิล แล้วทีนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม ซ้ายเสร็จออกขวาเอ๊ะ ไม่ใช่นี่ ซ้ายมันก็ตรงเดิมนี่ ก็คืออ๋อไม่ใช่นี่ตัน หรือมันคือตรงเมื่อกี้ถูกแล้ว เออวิ่งรอบที่แปดล้าน แต่มันไม่ใช่แต่แรกวะ ใช่ไหมหรือมันต้องวิ่งตรงกลางไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึงนะถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมวิ่งตรงตรงตรงไปแทน เพราะว่าออกขวามันก็ตันไงผมไปตอนแรกอะผมไปเมื่อตอนแรกมันมันตันไง แต่ว่ามันเป็นห้องไม้อะไรสักอย่างอะผมลองเข้าไปดูแล้วกัน มาซ้ายเหมือนเดิมครับมาซ้ายเหมือนเดิม เลี้ยวซ้ายซ้ายนี่ตันส่วนเนี้ย ไม่รู้คืออะไรอ๋อเป็นลิฟต์โอเคเราแค่เดินไปไม่สุดเมื่อตอนแรก อ๋อโอเค เฮ้ย อันนี้คือคนที่แกกำลังตามหาอยู่หรือเปล่า โอ้โห ตายละ ฆาตกรมันทำตัวไปทำไม ทำไปทำไม เอ้ย ใช่ไหมเนี่ย อ้าว จบแล้วเหรอ <laughs> ก็เอออะ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเกม Eastwood Carnival <laughs> จบแบบงงๆและรวดเร็วนะครับ ก็คือ เราเนี่ยมันจะมาตามหาคนที่หายไปนะครับถ้าตามในข่าวนะถ้าดูตามในข่าว ก็คืองานมันมีเปิดสองรอบ รอบแรกคนมันตายประมาณเจ็ดคน แล้วรอบต่อมาตายอีกสามคน แต่ว่าเจอศพเพียงแค่สอง อีกคนหนึ่งหายไป เราก็เลยตามมาถึงที่นี่นะครับผมเพื่อมาหาอีกศพหนึ่ง แต่ปรากฏว่าเราไม่เจอ หรือว่าจะเป็นศพสุดท้ายที่เราเจอตอนล่าครั้งเอ่อเขาเรียกตรงช่วงสุดท้ายเลยหรือเปล่า นั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเราทำไมถึงโดดออกมาข้างนอกข้างนอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าจบแบบงงๆครับ ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับเกม <laughs> Eastwood Carnival นะครับผมสั้นหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็ก็เร้าใจดีครับนิดนึงนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ